สวัสดีครับ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการจะพิมพ์สำเนาเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบสั่งซื้อบิลขายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถกำหนดชั้นของเอกสารได้นะครับ โดยวิธีการก็คือ มันจะมีปุ่ม จุดเล็กๆ อยู่ตรงข้างหลังคำว่าแก้ไขรูปแบบนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ เราต้องการจะมีคำว่าต้นฉบับใบกำกับภาษี หรือว่าเราต้องการจะแก้ไขคำพูดอะไรก็เราก็สามารถมาเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็บันทึก ครับหลังจากนั้นเมื่อเรามีการสั่งพิมพ์นะครับ โปรแกรมก็จะออกข้อความตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการสำเนานะครับ เราก็สามารถจะมาเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ สำเนาคำว่าอะไรก็มาเพิ่มเข้าไปนะครับ สามารถจะเพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับสำเนา นะโปรแกรมก็จะมีการพิมพ์ออกมาอย่างนี้นะครับ ในกรณีนี้จะใช้ได้ในกรณีที่เป็นกระดาษ A4 แล้วก็ทำเป็นฟอร์มเอกสารให้เท่านั้นนะครับ ไม่เหมาะกับเอกสารที่เราไปสั่งพิมพ์มาแล้วนะครับแล้วก็ให้มีการหยอดล็อกอย่างนั้นจะใช้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้จะใช้ได้ในกรณีที่เป็นกระดาษ A4 แล้วก็มีการเซตรูปแบบเอกสารไว้นะครับ ตรงนี้เราต้องการคำพูดอะไรก็มากำหนดได้นะครับ โปรแกรมจะให้สูงสุดถึง 6 ชั้นนะครับ สามารถจะมากำหนดข้อความตรงนี้ได้ ครับ เวลามีการสั่งพิมพ์โปรแกรมก็จะปริ้นออกมาเป็น ข้อความที่เราต้องการได้นะครับ หรือในกรณีที่เราว่า บางฟอร์มนะครับ เราสั่งพิมพ์แล้วนะครับ มันไม่มีคำว่า ข้อความที่เราต้องการนะครับ เราก็สามารถจะเพิ่มเติมเข้าไปได้ โดยการคลิกคำว่าแก้ไขนะครับ แล้วก็คลิกเลือกรูปแบบฟอร์มที่เราต้องการที่จะแก้นะครับ ตรงนี้นะครับให้เราเลือกคำว่า report title ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะมีคำว่า report title นะครับ เราก็เอามาวางนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยหรือว่าเป็น ฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ เป็นฟอนต์ที่เราต้องการ แล้วก็ข้อความหรือว่าสีอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มเข้าไปได้ตรงนี้ได้นะครับ ครับ สามารถจะจัด center ตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เซฟ เมื่อมีการสั่งพิมพ์นะครับ โปรแกรมก็จะออกมาเป็นข้อความที่เราต้องการนะครับ อย่างนี้นะครับ สามารถจะมาเพิ่มเองได้นะครับ ในกรณีที่ว่าบางรูปแบบเอกสาร โปรแกรมอาจจะไม่ได้เซตให้นะครับทางเจ้าหน้าที่อาจจะเซตให้ไม่ครบ หรือว่าต้องการจะมาเพิ่มเติมทีหลัง สามารถมาเพิ่มเติมเองได้นะครับ ตรงนี้สามารถมาทำได้นะครับ